ไปดูอีกคนหนึ่งที่ย้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับควิชา
อืม
ควารัสเคเลียนะครับ
โอ้โห โพสต์คลิปอำลาเรียบร้อย
นะครับผม
นะ
โพสต์แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะลง
ปิดจ็อบ
IG
วันหนึ่งผมจะกลับมาแล้วเล่าทุกอย่างให้ฟังอ๋อ
นะครับ
นะ
คอนเต้บอกคอนเต้ก็คงจะไลน์ไปถามว่าจะเล่าอะไรครับควิชา คุณจะเล่าอะไร
<laughs> แกจะเล่าอะไรก่อน
คุณจะเล่าอะไร
แต่ควิชานี่ก็โอ้โหเป็นอีกคนหนึ่งที่เนื้อหอมมากนะคะ
ใช่
นะแล้วก็ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วไปร่วมทีมเปเชนะคะนาโปลีก็ตอบรับข้อเสนอจากทีมจากลีกเอิงด้วยค่าตัว 70 ล้านยูโรค่ะแล้วก็ตัวควิชาเองเนี่ยก็ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มี
อืม
official จากทางเปเชนะแต่เจ้าตัวก็โพสต์คลิปอำลาเรียบร้อยแล้วเขาบอกมันเป็นความยากลำบากของเขาที่ถึงเวลาต้องกล่าวลา
โอ้โห
นะคะเนเปิลส์คือบ้านของเขาแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ทำให้เขาสบายใจเขาได้เรียนรู้กับที่นาโปลีมากมายทั้งในและนอกสนามระหว่างอยู่ที่อิตาลีทุกคนจะอยู่ในใจของเขาเสมอและหวังว่าจะได้พบกันอีกขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จและนำสกูเดโตมามอบให้กับผู้คนในเมือง
ยังเท่ ครับ อืม
โอ้
ควารัสเคเลียนะ
ปกติอะนักเตะเขาจะโพสต์เวลามัน
สุดท้าย
official นะ แต่นี่รีบนิดนึงเหมือนกันนะรู้สึกไหม
อัน กลัว <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
จริงป่ะปกติใช่ไหมพอ
ใช่ใช่ใช่
official จากฝั่งนาโปลีมันจะต้องรอเป็น step ว่านาโปลีโพสต์ thank you
นะ เปเชโพส
เปเชโพสต์ welcome
ชูเสื้อ
นักเตะก็จะโพสต์ว่าแบบไอคลิปที่ทำมาไว้ นี่ทีมงานตั้งเวลาผิดเปล่า
ใช่ต่อเนื่อง เออความจริงมันอาจจะต้องโพสต์พรุ่งนี้หรือเปล่า
<laughs> พูดเล่นไม่หรอก จริงจริงๆปกติเขาต้องรอ official ก่อนแล้วเขาถึงจะโพสต์อำลามันเหมือนเป็นการให้เกียรติต้นสังกัดทั้งสองฝั่งอะแต่นี่มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อน
เพราะทุกคนรับรู้แล้วไงทุกคนรับรู้แล้ว
ใช่ใช่เขาก็อาจจะรู้สึกว่าก็โพสต์ไปเลยก็ได้อะไรแบบนี้
ก็ไปอ่านอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไปอ่านที่คอนเต้ให้สัมภาษณ์เรื่องควิชาเขาบอกว่าเขาก็คุยตั้งแต่ซัมเมอร์นะ
อืม ใช่ใช่มันก็เจรจากันมานานแล้วล่ะ
ว่าแบบต่อเธอแบบแบบอยู่เธออะไรเงี้ยเพราะเขาแบบเหมือนคอนเต้บอกว่าให้เขาเป็นศูนย์กลาง
อืม ใช่ค่ะ
ของทีมแล้วก็จะเริ่มสร้างทีมจากตัวเขาอะไรเงี้ย
โหแต่เสียดายใช่คุณเสียดายจริงนะนี่เป็นข่าวกับทีมอังกฤษตั้งนาน
สุดท้ายสุด
<laughs> สุดท้ายไปลีกเอิงนะคะ
ไปเปเชผมว่าก็โอ้โหคือถ้าว่ากันตามตรงมันก็คงจะเป็นเรื่องค่าเหนื่อยด้วย
ใช่เขาให้ได้ไงไปเชเขาจ่ายได้
ใช่ไหมล่ะ อ่า เรื่องค่าเหนื่อยแล้วก็เรื่องแบบ ความหนักก็ถ้ามาฝั่งพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบไอ้นี่ป่ะ
โอ้แต่ควิชาถ้ามาพรีเมียร์ลีกน่าจะแซ่บมากเลยนะหมายถึงว่าแบบความ
ได้ใช่ไหม เพราะเขาต้องแบกทีมชาติอยู่คนเดียวนะ
เสียดาย ไม่แต่เดี๋ย วจะหาว่าเราดูถูกลีกเอิงไม่ใช่นะคะแต่คือหมายถึงว่า ไอ้แบบ เปเชก็ได้เอาเหอะ
<laughs> เสียดายใช่ไหม
เสียดาย
ถ้ามานี่โอ้โหถ้ามาลิเวอร์พูลนี่
ไม่ต้องลิเวอร์พูลก็ได้แต่อยู่ในพรีเมียร์ลีกอ่ะโอ้
มาอังกฤษใช่ไหมอ๋อ
น่าจะแบบ
ทรงนี้น่าจะเหมาะกับอะไรอาร์เซนอลเหรอ อาร์เซนอลหรือว่าแมนซิตี้ หรือว่าลิเวอร์พูลคือแมนยูนี่ไม่เหมาะแน่
เอาแมนยูไม่ได้ควิชานี่ ถามลิเวอร์พูลมาแล้วอยู่ตรงไหน <laughs> โอ้โหนึกออกปะคือมัน
มันทับ
ลิเวอร์พูลปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงตำแหน่งของควิชา
อืม
เราว่าไป ไม่รู้แต่เขาไม่ไปเอาผ่านไปเถอะ
<laughs> จบแล้วนะครับสุดท้ายเดี๋ยวรอเขาชูเสื้อกับ
ผ่านไปเถอะ ใช
เปแอส่เชแล้วกันนะครับอันนี้ก็มาโพสต์คลิปอำลานะครับแล้วก็หวังว่า
นะคะ ใช่
นาโปลีจะสามารถคว้าแชมป์
อืม
คว้าสกูเดโตให้กับชาวเมืองได้นะครับก็เป็นการอำลาความจริงข้อความในคลิปวิดีโอที่เขาพูดถึงยาวมากนะ
ใช่ค่ะ ยาวมาก ยาวมากค่ะ
ยาวมากยาวมากก็ขอบคุณทีมงานขอบคุณ
วัน <laughs> ที่บอกว่าวันหนึ่งจะกลับมาเล่าอ่ะอันนั้นอ่ะ
เล่าอะไร
<laughs> ว่าแบบเหมือนเขาก็อาจจะเล่าให้ลูกเขาฟังอะไรอย่างงี้หรือเปล่าว่าแบบความสุขในตอนเขาอยู่กับนาโปลีเป็นยังไงอะไรอย่างงี้
อ๋อ หรือจะเล่าว่าแบบที่คอนเต้ให้สัมภาษณ์อ่ะ
เออ
ก็ไม่จริงเท่าไหร่นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> นะ